สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบพ้อกับพากินพาแอ่วอีกเนาะจ้ะโอ้ยพ่อใหญ่อ้วนได้เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างมาสู่แกง มาแกง
เป็นลม
เห็ดลม ภาษาเหนือเอิ้นเห็ดลมเนาะจ้ะ บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดกระด้าง พี่น้อง มื้อนี้พากินพาแอ่วก็สิแกง แกง
สูตรไหน
สูตร สูตรพากินพาแอ่วนี่แหล้ว
สูตรเหนือสูตรอีสาน
<laughs> สูตรอีสาน
สูตรอีสาน
ใส่ผักคะ สูตรไหนก็ได้แล้วแต่มัก <laughs> บ่มีสูตรตายตัวใส่ผักคะเนาะจ้ะ
ผักละผักมันนกเห็ดลมเห็ดลมหนุ่มครับ วันนี้ไปเจอขายตลาดมา
อืม งามเนาะ
เดี๋ยวจะเอาไม่แงบ ตัดแข้งมัน
มันแข็งเนาะ
แงบแข้งมันออกหน่อยหนึ่งนะ
อุปกรณ์ วัสดุเครื่องปรุงเรากับพี่น้องก็มี หอมแดงกระเทียมนะจ๊ะพริกตะไคร้แล้วก็ซุปก้อนนะจ๊ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลายนะจ๊ะ ผงนัวปลาแดกส่ำนั้นแหละจ้ะ
ปลาร้าสับ
เดี๋ยวก่อนอื่นก็สิมาทำตัดขาเห็ดก่อนเด้อจ้ะเด้อ นะ ไปอ้วนตัดขาเห็ด มันมันเห็ดปลูกนะอ้ายเนาะ มันเลยเหนียวบ่คือจั่งเห็ดธรรมชาติเนาะ
ข่ามันแข็งอ่ะ
ตัดออก โอ้ยสะอ่อน
ถ้าจะเหมาะอยู่แกง ที่ขาดไปคือผักเซล เขาได้ผักเซลกำยังไงเนาะ
อืม จ้ะพี่น้อง หม้อน้ำยานางก็เดือดปุๆแล้วเนาะจ้ะ พากินพาแอ่วก็สิเอาเห็ดกระด้าง ที่ล้างทำความสะอาดแล้วเนาะจ้ะ ใส่ลงไป ก็สิมาตำพริกใส่หม้อแกงเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่อ้วนก็สิตำให้คือเก่า
จะไปถ่ายพ่อครัวน่ะเดี๋ยวลูกค้าจะมากิน
เฮ็ดกินเจ้าของเลย อันพ่อใหญ่อ้วนใส่ตะไคร้ใส่กระเทียมเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่พริก
เอาหมอนมาเลย
ไผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่เผ็ดเด้อจ้ะ สูตรไผสูตรมัน แล้วแต่มัก มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเด้อพี่น้อง
ใส่เกลือนิดหน่อยเพราะว่าปลาร้าเราเค็ม
เดือดโบ๊ะๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพากินพาแอ่วก็สิเอาอั่นบักพริกที่พ่อใหญ่อ้วนตำไว้ให้เนาะจ้ะ ปรุงเลยบัดนี้ เป็นดำๆนี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องน้ำยานาง ผู้ช่วย
แล้วก็ ตั้งหน้าเลยเหรอ
อัน พริกนี่ก็ใส่ปลาแดกไปนำเด้อจ้ะ ปรุงไปในตัวเรียบร้อย พร้อมด้วย
มามาโคก
น้ำล้างครก สูตรพ่อใหญ่อ้วนนี่ต้องมีน้ำล้างล้างครก หม้องนัวมันอยู่หม้องก้นครกบ่อ้าย
แน่นอนจ้ะ
อืม หอมปลาแดกอะ แกงเห็ดกระด้าง
โคกระซะเนี่ยเนาะ
บ่ได้กินละ หอมปลาแดกเลยพี่น้องเอ
อันนี้ใส่แล้วเนาะ
้ย ใส่
ซุปก่อนเนาะ
ซุปก้อนจักก้อนหนึ่งเพราะมัน นัวกลมกล่อม
ใส่หมดรสได้หมด
ปรุงไปเลย
กี่จ้อน
ใส่หลายแซ่บหลาย พอ มักย่อง <laughs> โอ้ยพี่น้องถ้ามีไข่มดแดงใส่เนาะคือสิคัก หอมเคี่ยวน้ำยานาง เดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดไว้นี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน หอมละอ้าย
เขาได้อ่านได้หรอทำไมนั่นแหละ น้ำเข้มข้นจ้ะ
พี่น้องเห็ดกะสุกแล้วเนาะจ้ะ พากินพาแอ่วซิมเป็นที่เรียบร้อย พอดีเป๊ะ จากนั้นก็ใส่ ผักอีเลิศ แล้วก็ผักคะเนาะจ้ะ ชะอม
ผักละ
ผักคะผักชะอม
ผักมะนกผักอีเลือด
ผู้ใดมักแบบนี้ก็ใส่แบบนี้ผู้ใดบางคนก็ใส่ผักอีตู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มักแล้วแต่มี กับข้าวบ่มีหยังตายตัวค่ะอยากกินแบบใดก็ เฮ็ดแบบนั้น
กับข้าวบ้าน
พี่น้องเอ้ยคันมีไข่มดแดงใส่เนาะอื้อ กินพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิพาก อยากให้พี่น้องได้กินนำ
ๆหอมนะ
หอมแซ่บ
อืม แค่แค่พายแค่เสียโดดลงเนาะ
อืมโดดลงแม่พ่อใหญ่อ้วน <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวตักให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
เกี่ยวกับข้างนึงน่าจะเหมาะเนาะ
จ้ะพี่น้อง แกงเห็ดกระด้างเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
หอมขึ้นเลย
มากินนำพากินพาแอ่วเด้อจ้าเด้อ แกงเห็ดกระด้างน้ำออเจาะ
น้ำสมุนไพรกันนะบัด
<laughs> ป๊าด หอม พี่น้องถ้ามีไข่มดแดงใส่คือสิเข้าท่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาซดแกงเห็ดนำพากินพาแอ่วเด้อจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ
ออกมาสวัสดีครับ